งปลาดุกปลาค่อพี่น้องจ๋าใส่หน่อไม้ส้ม อุ้ยหอมผักอีตูหุยหุยจ้า แจ่วบอง ปลาช่อนแช่แข็งแล้วจ้ะพี่น้องจ้าหั่นมาเรียบร้อยละ หั่นมาแล้วเรียบร้อยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนมาพอกันละค่ะคำนวณชีวิตวิถีแนวกินอีสาน Hello and welcome to E-San Web Cooking ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อหรือปลาปลาช่อนจ้ะพี่น้องจ้ามาสู่พี่สู่น้องกินจ้ะพี่น้องจ้าผักก็บ่มีหลายจ้ะผักเหมือนเดิมจ้ะผักชีลาวผักประจำชาตินนทวีแล้วก็มีมะเขือจ้ะมากินกับแจ่วบองนะจ้ะพี่น้องจ้ากับผักกาดขาวจ้ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้ะ sticky rice ข้าวเหนียวข้าวเหนียวให้หัวใจกันจ้ะพี่น้องจ้ะหัวใจดอกบักใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ เป็นจังไดกันแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะสบายดีกันมาเนาะสุผู้สุคนทั้งนี้สบายดีค่ะพี่น้องจ้ะ เอาเว้าแล้วก็จ้ำจ้ะ แจ่วบองพี่น้อง อืม ติดมือเขา อืมเขาติดมือ เอา สดจ้ะ อืมสมดีขนาดจ้ะสมซื้อหน่อไม้ส้มจ้ะ ปลาช่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาช่อนแช่แข็งแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะหั่นมาเรียบร้อยละ หั่นมาแล้วเรียบร้อยจ้ะ อืม อ่า นัวนัวจ้ะ ช่วงนี้บ้านเฮากำลังหน่อไม้กำลังหลายเนาะจ้ะ แกงหน่อไม้หน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้สดจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องอุ้ยเขาคือติดมือมื้อนี้ สร้างเป็นแท้ อืมนะ ขออนุญาตด้วยพี่น้องจ้ะ ขออนุญาต ว่าคำติดมือ หน่อไม้ดองเป็นแผ่นๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม แบบบ่หั่นได้จ้ะบักเขือกัดเอาเป็นหน่วยเลย ใส่ทั้งผักอีตูทั้งผักชีลาวจ้ะพี่น้อง ลูกโดด โอ้ยยังหอนอยู่จ้ะ สะออนผักอีตูหลังบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ หาหยังมาแกงนะจ้ะ ซ้ำหนามันนะจ้ะจักหน่อยนี่บ่แม่นหนามันน่ะเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ จักหน่อยก็หนาวจ้ะ หนาวมากแล้วก็บ่ได้กินละ หนาวมาผักกระต่ายเมื่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวบอง เมนูบ้านๆจ้ะแต่ว่าแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บมันแจ่วบองแหละ ผักชีลาวก็ใส่ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าอยาก อยากพันเนาะจ้ะอยากเมียงจ้ะ ช่วงนี้กินแต่อยู่ในบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศบ่ดีหลังบ้าน ผักกาดขาวจ้ะผักกาดขาว อืม อืม เปรี้ยวสะใจลิงพี่น้องจ้ะ ต้มออกน้ำหนึ่งจ้ะแต่ยังไก่เปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวกำลังดีจ้ะ สมซื่อจ้ะพี่น้องจ้ะหน่อไม้ส้มเพิ่นว่า ไม้ส้มส้มจริงๆ ผักอีตู่ข่อย อืม สุดยอดจ้ะ โอ้ย แซ่บพี่น้องจ้า เป็นปียังจะได้กินที่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ้าปลาค่อ อืม จะแม่นนัวเข้ากันคัก แจ่วบอง แจ่วบองกับปุกเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำไว้ แต่ เดือนที่แล้วแล้วจ้ะ กินอยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะ อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะตอนปลาตอนสุดท้ายละ เอา ปั่นสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ ปั่นแน่นๆแจ่วบอง ปลา ซดน้ำลงไปจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋าจังไหนฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามเลยค่ะ ช่อง YouTube ของนนท์สวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you and watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.